พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างจะพาทุกๆคนมาทำเมนูอร่อยๆจากกล้วยกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะไปตัดกล้วย ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ กล้วยส่วนใหญ่ที่บ้านพรผู้สร้าง ส่วนมากเราจะตัดต่อเมื่อมีกล้วยสีเหลืองปะปนมาในเครือ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว เราก็จะนำกล้วยที่ได้ไปหั่นให้เหลือเป็นหวีๆค่ะ ตั้งพักไว้ให้ยางกล้วยหมาดก่อน จากนั้นเราก็จะนำกล้วยที่ได้ไปหั่นเป็นหวีๆ เพื่อเอาไปใส่ในโอ่งมังกร แล้วบ่มให้สุกค่ะ ได้กล้วยเป็นหวีๆมาแล้วก็เอามาจัดเรียงภายในโอ่งเลยนะคะ จัดเรียงไว้ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ปิดฝา อบเอาไว้ บ่มประมาณ 2-3 วัน ก็สามารถนำมาทานได้แล้วค่ะ เมื่อไปตรวจเช็คว่ากล้วยสามารถเอามารับประทานได้แล้ว เราก็จะนำกล้วยขึ้นมาและเอามาปอกเปลือก ปอกเปลือกของกล้วยให้เรียบร้อยดี จากนั้นเราจึงจะทำขั้นตอนต่อไปค่ะ กล้วยที่บ่มมาจะมีสีเหลืองสวย สุกเสมอกันเกือบทุกลูกเลยนะคะ หลังจากที่ปอกเปลือกเสร็จแล้ว เราก็จะนำกล้วยไปพักเอาไว้ในภาชนะ เพื่อที่จะเตรียมทำขั้นตอนต่อไปค่ะ พวกเรามาช่วยกันไม่นานก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีกล้วยเป็นจำนวนมาก ก็ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองค่ะ หลังจากที่เราช่วยกันปอกกล้วยจนเสร็จเรียบร้อยดีแล้ว เราจะนำกล้วยที่ได้ไปล้างทำความสะอาด ก่อนที่เราจะนำมายีนะคะ วันนี้เราจะยีกล้วยด้วยเครื่องตีแป้งของบ้านพรผู้สร้าง เพื่อเป็นการทุ่นแรง หลังจากตีจนกล้วยเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้ว เราก็จะนำกล้วยที่ได้มาผสมส่วนผสมต่างๆ ภายในกะละมังกันนะคะ ใส่กล้วยไปในกะละมังผสม จากนั้นก็เติมแป้ง เราใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าค่ะ ใส่แป้งลงไปแล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ การทำขนมกล้วยแปะกระทะ ใช้วัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่าง แต่ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ หลังจากที่เราคนส่วนผสมจนเข้ากันดีแล้ว เราก็จะทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ นำเนื้อมะพร้าวขูดที่เราขูดเตรียมเอาไว้ใส่ลงไปภายในภาชนะ ใช้เป็นมะพร้าวทึนทึก จะหอม อร่อย และมันมากๆเลยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันดี เสร็จแล้วเราก็จะปรุงรสชาติด้วยเกลือป่น ใส่เพื่อตัดรสแค่นิดเดียวพอค่ะ ต่อไปก็เป็นน้ำตาลทราย เราใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง เพียงเท่านี้เราก็จะได้ขนมที่จะสามารถนำไปแปะกระทะได้แล้วค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วจะมีลักษณะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มาถึงขั้นตอนการนาบหรือการแปะกระทะ เราจะใช้ใบตอง ซึ่งใบตองที่ใช้มีแค่2ชนิดเท่านั้นนะคะ คือกล้วยป่าและกล้วยน้ำว้า เพราะใบของกล้วย2ชนิดนี้จะไม่มีรสขม นำใบตองที่เช็ดทำความสะอาดแล้วไปวางในกระทะ จากนั้นก็ตักส่วนผสมของเรา เทลงไปบนใบตองที่เรานำไปรองไว้ค่ะ เทให้พอดีนะคะ ไม่หนาไม่บางจนเกินไป ค่อยๆตักใส่แล้วเกลี่ยให้เท่ากันแบบนี้เลยค่ะ เมื่อเท่ากันดีแล้ว เราก็จะนำฝาจะใช้เป็นฝาหม้อหรืออะไรก็ได้มาปิดเพื่ออบเอาไว้ เมื่อขนมเริ่มสุกดีแล้ว เราก็จะนำใบตองอีก1ชิ้นมาวางเอาไว้ด้านบน และพลิกกลับแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้กลิ่นหอมของใบตองและกล้วย หอมอบอวลไปทั่วโรงอาหารของบ้านพรผู้สร้างแล้วนะคะ ทำต่อกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเลยดีกว่าค่ะ วันนี้น้องๆเด็กๆโฮมสคูลมาช่วยกันทำเมนูกล้วยแปะกระทะโบราณนี้ด้วยนะคะ ได้เรียนรู้วิธีการทำแบบโบราณ แถมยังได้อร่อยกับเมนูโบราณโบราณแบบนี้ ได้ทั้งขึ้นทั้งร่องเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำกล้วยที่ได้มาวางพักในภาชนะที่เตรียมเอาไว้ และทั้งหมดที่เราทำในวันนี้ก็ได้หลายแผ่นมากๆเลยล่ะค่ะ คุณย่าบอกว่าสมัยก่อนตอนที่ไม่มีร้านขนมเปิดมากมาย แต่ละบ้านก็จะทำขนมโบราณโบราณแบบนี้เอาไว้ให้ลูกให้หลานทาน เป็นของทานเล่นที่อร่อยและมีประโยชน์มากๆ และเด็กๆในสมัยนั้นก็ชื่นชอบกันมากๆ วิ่งเล่นไปก็ถือทานไป พอหมดก็มาหยิบใหม่เรื่อยๆ ทำเท่าไหร่ก็ไม่พอเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เราค่อยๆนาบขนมกล้วยกับกระทะจนเป็นที่เรียบร้อยหมดแล้ว เราก็จะนำขนมที่ได้มาหั่นให้เป็นชิ้นๆกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วิธีการหั่นก็แล้วแต่เลยนะคะ ส่วนที่บ้านพรผู้สร้างในวันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยม ขนาดพอดีพอดีเพื่อให้ทานกันได้ง่ายๆค่ะ หั่นเสร็จแล้วก็เอามาวางไว้ภายในภาชนะที่เราเตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะหลังจากหั่นเสร็จแล้วเราก็จะนำไปจัดจานกันค่ะ ขนมกล้วยแปะกระทะจะเป็นขนมที่มีรสชาติหวานน้อย และสัมผัสที่หนึบหนับ ทานแล้วเพลินมากๆเลยนะคะ แถมยังอุดมไปด้วยวิตามินที่ดีจากกล้วย และกลิ่นหอมของใบตอง ทำให้เมนูนี้เป็นเมนูที่อร่อย และน่าทานมากๆเลยล่ะค่ะ เสร็จเรียบร้อยแบบนี้แล้วเราก็จะเอาไปวางเพื่อจัดจานกันเลยนะคะ จัดให้สวยงาม น่าทานแบบนี้ แล้วสามารถเสิร์ฟลงไปในสำรับได้เลยค่ะ ภายในสำรับของเราวันนี้ นอกจากกล้วยแปะกระทะ ก็ยังมีน้ำพริกผักไร้สาร มีผัดผักบุ้งไฟแดงที่รสชาติจัดจ้านมากๆ แล้วก็ยังมีซุปฟองเต้าหู้ใส่ฟัก รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ยังมีแกงเผ็ดๆ อย่างผัดพริกปลาดุกมาเพิ่มสีสันให้อาหารของเราในวันนี้ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูที่บ้านพรผู้สร้างในวันนี้ หวังว่าจะถูกใจทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ